พ่อของน้องพีเจถอดแบบพ่อมาเป๊ะหนูน้อยพีเจตัดผมใหม่หล่อเหมือนพ่อมากจุ๋ยวรัทยาและพุฒ พุฒิชัยนับถอยหลังรอได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกอย่างใจจดใจจ่อซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งว่าได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เจอหน้าน้องพีเจลูกชายคนแรกซึ่งตอนนี้อายุ สี่ เดือนกว่าแล้วล่าสุดในอินสตาแกรมของช่างตัดผมทางผู้จุ๋ยได้พาลูกชายน้องพีเจตัดผมใหม่อยู่นิ่งให้ความร่วมมือมากแต่แม้จะเดินทั่วห้องอาจจะเสร็จสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีทรงผมที่ได้เหมือนทรงพ่อพุฒน่าเอ็นดูเหมือนพ่อสุดๆนึกว่าแฝดเลยทีเดียวด้านพ่อพุฒก็ได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ที่ว่าเดินกันทั่วห้องไปเลยกว่าจะตัดเสร็จคุณนะครับซึ่งน้องพีเจอายุสี่เดือนกว่าแต่ผมเยอะขนาดนี้ทำพี่ๆอิจฉาแล้วเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก